ยืนอยู่แล้ว กราบ กราบ ลำดับต่อไป ขอกราบนิมนต์พระมหาสนาน นันทชโย เลขานุการ สนามสอบวัดสระกำแพงใหญ่ กล่าวคำปราศัย แม่กองธรรมสนามหลวง คำปราศัยแม่กองธรรมสนามหลวง วันเปิดสอบธรรมศึกษา วันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ท่านประธานอำนวยการ กรรมการกำกับห้องสอบ และนักเรียนผู้สอบธรรมศึกษาทุกคน ความเสื่อมก็ดี ความเจริญก็ดีของกิจการพระพุทธศาสนา และของชาติบ้านเมืองไทย ย่อมเกิดขึ้นกับการศึกษาเป็นสำคัญ ประชาชนผู้รู้ธรรมและประพฤติปฏิบัติตนอยู่ในธรรม ย่อมได้ชื่อว่าเป็นพลเมืองดี สามารถนำพาตนและสังคมส่วนรวมให้บรรลุถึงความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ทั้งในทางโลก ทั้งในทางธรรม หากเป็นพระพุทธศาสนิกชน ก็นับว่าเป็นสมาชิกแห่งพุทธบริษัท ในฐานะอุบาสกอุบาสิกาที่มีคุณภาพ เพราะฉะนั้น หากชาวพุทธทุกคนศึกษาพระธรรมวินัยอย่างถูกต้อง จริงใจ และรอบคอบตามกระบวนการอันชอบด้วยหลักพระไตรปิฎกและคัมภีร์สำคัญ อันอ้างอิงถึงความเชื่อได้ โดยยึดถือหลักสูตรที่คณะสงฆ์ได้ตั้งไว้อย่างสมบูรณ์และเป็นสำคัญ ทุกท่านก็จะเป็นสัมมาทิฏฐิผู้มีทิฏฐิคือความเห็นตรง เป็นทิฏฐิเป็นทิฏฐิสามัญญตา เมื่อเห็นตรงกันแล้ว ก็ปฏิบัติสอดคล้องตามกันกับหลักพระพุทธธรรม แล้วสามัคคีธรรมย่อมบังเกิดขึ้นในหมู่ผู้มีทิฏฐิเห็นชอบเสมอกัน ดังนั้น ความมั่นคงสถาพรย่อมบังเกิดขึ้นแก่สถาบันหลักของชาติโดยพร้อมกัน วันนี้เป็นวันเปิดสอบธรรมสนามหลวง ธรรมศึกษาชั้นตรีโทและเอกทั่วราชอาณาจักร ผู้ที่เข้าสอบล้วนได้ผ่านการเรียนมาแล้ว เข้ามาทดสอบความรู้และประเมินผลความรู้ของตน แล้วตั้งมโนปณิธานว่าจะเป็นศาสนาศาสนิกชนที่ดี เป็นพลเมืองที่ดีของชาติบ้านเมืองต่อไป กับทั้ง